คนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เขามีความสำคัญกับพี่เอิร์ธยังไงคะ
ค่ะ ฮัลโหลโอเคครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับทุกคนที่นั่งแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอย
ค่ะ
support เรามาตลอดถ้า ไม่มีทุกคนก็คือไม่มีเราตรงนี้เหมือนกันจริงๆครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆฝากติดตามทุกคนน้องๆผมแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับขอบคุณคร
รักไหมัคะรักไหมคะ
บ ฮักขนาดเด
รักมากไหมคะรักมากไหมค้ะ
อ ครับ
อ่ะหนุ่มน้อยของเราคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรข่าวมากมายเขาอยู่ข้างเรามีความสำคัญยังไงคะ
ครับ
ก็ทุกคนในที่อยู่ในฮอลล์นี้มีความสำคัญทุกคนเลยฮะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับทุกๆคนนะฮะ รวมถึงรู้แล้ว <laughs> รวมถึงพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ทุกๆคนนะฮะ
ค่ะ
ก็เขาทุกคนในที่เนี้ยเขาสนับสนุนพวกผมอย่างเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักใช่ไหมครับ ทุกคนแล้วก็อยากขอบคุณมากๆเลยฮะ อ้าวไม่
ค่ะ อย่าเขินลูกอย่าเขิน
ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็อยากสวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะ อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ จะติดตามต่อไหมจะติดตามต่อไหม อยู่กันไปตลอดไหมจ๊ะ อ่ะหนุ่มน้อยคนหนึ่งขออนุญาตพูดจริงๆเลยว่าคนเหล่านี้ ค่ะ เชิญค่ะ คนเหล่านี้ทำให้เรามีจุดยืนมายืนได้วันนี้ตัวเองรู้สึกยังไงกับพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูเราขนาดนี้คะ
ครับผม จริงๆ อย่างแรกก็เลยอยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่วันแรกจริงๆนะครับ อยากจะขอบคุณทุกเสียงหัวเราะที่ทำให้พวกเราได้หัวเราะแล้วก็เป็นรอยยิ้มของพวกเราเสมอนะครับ อยากจะบอกครับ รักเหมือนกันฮะ เคยบอกผ่านไปใน Twitter ครับว่า ไม่ใช่บอกให้พวกเราดูแลตัวเองครับ พวกพี่ก็มีคนเดียวบนโลกครับ อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ
ว้าว เพิร์ธไปจีนน่ะเราไปจีนน่ะจะลืมแฟนคลับไทยหรือเปล่า
ไม่ลืมฮะ
โอเคค่ะท่านต่อมาเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม
อย่าร้องนะลูก
ก็
ก่อนอื่นเลยต้อง ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
จริงๆ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆขอบคุณพี่ๆทุกๆคนพี่ๆผู้ใหญ่ที่สนับสนุนทุกๆคนทุกๆคนทุกคนจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ตรงนี้หรือว่าคนที่อยู่ในต่างจังหวัดเช่นเดียวกันครับผมก็ อยากจะขอบคุณในปีที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างครับขอบคุณการ support ทุกๆอย่างเช่นเดียวกันครับผมก็ อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองครับเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะคุณ
อ๋อเพราะว่าทุกคนน่ะเป็นหัวใจของผมไง
อ๋อ เขาเรียกว่าแฮชแท็กอะไรนะคะหัวใจศิวัฒน์ เอาล่ะ เชิญท่านต่อมาค่ะ
เราขอใช้คำว่าเราแล้วกัน คือ meeting ครั้งนี้นะครับผมตั้งพวกเราเนี่ยตอนแรกเราตั้งใจจะทำเพื่อเป็นของขวัญพิเศษเป็นวันปีใหม่ให้กับทุกคนจริงๆแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนผมว่ามีความรู้สึกเหมือนกันหมดแหละคือ เราไม่ได้แค่ต้องการจะให้ทุกคนอย่างเดียวแต่ที่เรามายืนกันอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่า เรา อยากได้อะไรบางอย่างจากทุกคนกลับมาด้วย นั่นก็คือ
นั่นคือ
กำลังใจของทุกคนนะครับที่
อ๋อ
คือมันสำคัญมากจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะบินไปแฟนมีตที่ต่างประเทศแล้ว
ค่ะ
ยังไงมันก็เหมือนเราแบกชื่อของคำว่าบังเอิญรักอยู่อะเนอะเป็นสิ่งที่ทุกคนรักด้วยกันไม่ใช่แค่พวกเรารัก เราก็อยากจะไปทำให้มันดีที่สุดแต่ว่า
ฮ่า
เราก็ ยังต้องการกำลังใจของทุกคนอยู่นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ทุกคนทำให้ผมวันนี้เนี่ยคือ ขอบใจมากจริงๆแล้วก็คือตลอดชีวิตผมมาเนี่ยวันเกิดไม่ค่อยมีค่าอะไรมากเท่าไหร่ ขนาดเมื่อวานอ่ะวันเพื่อนผมแบบมาเซอร์ไพรส์วันเกิดผมผมยังแบบ คือยังจำไม่ได้เลยว่าแบบ มันคือวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเอาจริงๆตั้งแต่เรามาทำงานตรงนี้เหมือนแบบ จังหวะที่เราต้องทำงานอ่ะ
ค่ะ
มันก็คือเวลาที่เราโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่า ไม่ได้คิดถึงอะไรที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับงานอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ขอบคุณทุกคนมากนะ ยังไงไป Terminal 21 ได้นะมีป้ายอยู่
ขอบคุณค่ะ อ๋อรักไหมรักไหม
แล้วก็สุดท้าย
รักไหมคะรักไหมคะ
ครับ สุดท้ายอยากจะฝาก ขอบคุณนะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี พี่ก้องไฮนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าหัวผมจะล้านหรือเปล่า ก็ตั้งแต่เป็นสีเทาสีน้ำตาลสีดำสีอะไรก็แล้วแต่พี่ก้องแกดูแลอย่างดีครับผม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่แม็กจาก Samsung Galaxy Note 9 ที่ทำให้มีทริปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณห้างสรรพสินค้าเซนขอบคุณเอสโคล่าแล้วก็ขอบคุณพี่จ่ายพี่ไก่จากลาวิตานะฮะใช่ พี่ปูเป้ด้วย ครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้จัดการทั้งหมดนะฮะพี่เป้พี่จินนี่พี่บิ๊กพี่เฟิร์สที่ดูแลพวกเรามาอย่างดีครับผมพี่สนุกด้วยพี่สนุกด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบัคุณน้องการค่ะ
บ
สองท่านสุดท้ายพี่มีน
ครับ
คนเหล่านี้
ครับผม
เข้ามาในชีวิตพี่มีนเข้ามา support พี่คนเหล่านี้มีความสำคัญยังไงคะ
โอ้โหสำคัญมากสำคัญกับเราสำคัญกับผมมากเลยครับ
ค่ะ
ดีใจมากที่ประเดิมต้นปีมาด้วยภาพที่อบอุ่นขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับเราไปอีกในทุกๆต้นปีนะครับผม แล้วก็ <laughs> อะไรนะ
ต้องพูดแล้วล่ะ
แล้วก็ ขอบคุณที่ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ไม่รู้ทุกคนจะเบื่อไหมแต่เราก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนไปทุกๆงาน ทุกๆเวลา ทุกๆครั้งแบบนี้แหละครับผมอย่าเบื่อคำขอบคุณของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เชาด้วยครับ
จีนจีนไหมจีนไหมจีนไหมจีน เอาละค่ะสุดท้ายแล้วพี่แปม เราทำงานกันมา1 ปีอยู่กับคนเหล่านี้
ครับก็
เบื่อหรือยังคะเบื่อคนนี้ไหมคะ รักไหมคะ
จะให้ผมพูดยัง
เชิญค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่ให้การสนับสนุนพวกเรามานะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยฮะที่อยู่บริเวณที่แห่งนี้นะฮะที่เป็นผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ อาถึงเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับหลากหลายท่านเหลือเกินครับผม แล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ฮะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะฮะที่เดินมาด้วยกันไม่ทิ้งกันมีอะไรช่วยกันเสมอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ นินทากันและกันบ้างนะครับผมก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจได้นะครับผม ก็อยู่เป็นพลังบวกอยู่เป็นความสุขของพวกเราไปนานๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
และนี่คือทั้ง7ท่าน